มาครับดูโค้ดกันเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นต่อเต่าครึ่งตัวนะครับเนื้อเงินนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับจะเป็นเส้นๆเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นวงเดือนนะครับเนื้อเงินก็ค่อนข้างจะเก๊ห่างนะครับเพราะว่า เนื้อเงินของหลวงปู่โต๊ะนี่เสี้ยนจะเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เนื้อเงินผิวจะมีหลายโซนนะครับแต่ถ้าเป็นผิวน้ำทองนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในโซนที่นิยมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอยตัดนะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับการดูพระเหรียญนะครับดูตั้งแต่หูเหรียญลงมาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับดูง่ายๆครับ จะตัดเป็นคลื่นสโลปนะครับ จะไม่ตัดคมนะครับ เผื่อแฟนเพจมีพระหลวงปู่โต๊ะอะไรจะขายนะครับส่งรูปมาให้ดูได้เลยนะครับ รับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ ขออนุญาตรับที่ทันหลวงปู่โต๊ะนะครับถ้าไม่ทันเนี่ยขอรับเป็นจำนวนเยอะหน่อยนะครับ โอเคนะครับ มาแนะนำเหรียญเยือนอินเดียสวยๆ1องค์ในวันนี้นะครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ